สวัสดีครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ คลิปนี้ผมจะมารายงานนะครับและอัปเดตราคาพืชไร่ทั่วไปนะครับจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ราคาพืชไร่ทั่วไปประจำวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม สองห้าหกห้า กล้วยน้ำว้าราคาขายตั้งไว้ที่ แปดถึงสามสิบห้า บาทต่อหวี กล้วยไข่ราคาขายตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อหวี กล้วยหอมทองราคาขายตั้งไว้ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง ข้าวโพดหวานราคาขายตั้งไว้ที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวราคาขายตั้งที่ สิบสามถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองราคาขายตั้งที่ แปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฝรั่งกิมจูราคาขายตั้งที่ สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เผือกหอมราคาขายตั้งที่ สิบสี่ถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มันเทศแดงราคาขายตั้งที่ สิบสองถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มันต่อเผือกราคาขายตั้งที่ สิบสองถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลิสงดิบราคาขายตั้งที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อถัง พุทราสามรสราคาขายตั้งที่ สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม พุทรานมสดราคาขายตั้งที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาพืชไร่ทั่วไปจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงชัยหัวใจเกษตร จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ